ไม่ได้ปะ
แบบเต็มร้อยนี่ สนุกแฮะ
เฮ้ย ต้องเข้าแถวก่อนไม่ใช่เหรอ
มันจอดได้ปะ
อย่างนี้เหรอ
นี่แหละ
โอ้ยขาจัง
น่ารัก
โคตรเตี้ยว่ะ
อันนี้มันจะขึ้นอะไร
รถผมครับ
ไอ้เหี้ย
ครับ
กับของหลานกู แบบเดียวกันเลยนี่ ซื้อมาขี่ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ขอยืมไปขายนมหน่อยนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ บิดสุดเลยได้ไหมนัดลองดู <laughs>
มันจะหย่อนสั่ง นีลาหย่อนมันตีเนี่ยนีลาจะมามันสื่อตาย
จึงจึงจึง
เสียหล่อเลยโอ้โหเขาเขากำลังจะแอบอันนั้นเนาะเขาจะสอนมาทาง
โอ้โหเนี่ยสิบ
วันนี้
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มอไซค์ว่าทางนี้
เฮ้ยบอกว่า
แล้วบอกเลยปะ
ส่วนใหญ่มาทางนี้เออวันที่นี้คนไหนแบบส่วนทาง เดี๋ยวเขาอะไรในมือ
อยากจะบอกว่าขาตั้งมันเล็กมาก ตั้งได้ไหม มันอยู่ในนั้นแหละ
เอาขวัญ
เฮ้ยโรงเรียนไหน
จักรยานโรงเรียนเหรอ
โรงเรียนไหน
มา ต้องลงละเขาขี่
กลับบ้านอย่างปลอดภัย
สุกย่างใหม่นะสุกย่างใหม่
ต้นน้ำเขาจะไปซื้อแบบเพลินจงจำไว้ กูมีตังค์ก่อน
เออ โอเค ขายนมมาได้เยอะๆด้วย
โอเค วันนี้ขอให้ได้สักสามพันแล้วเขาจะไปซื้อเลย
ซื้ออย่าง
ซื้อรถ
ห้องไหนห้องน้ำ
ของต้นน้
กูนึกว่าของมึงกูนึกว่ากูแหลกบ่เอากูตื่นเบิร์ด ไม่มีกูแหลกบ่
ำเจ้าบ่
กูมีอยู่
ไปเลี้ยวมีครับนี่
แค่ไหนล่ะข้อหน่อย
เลี้ยวขวา
ว่าแน่กูว่าสีมันกูอยากอยู่
นี่ฟังก์ชันครบ
ต้นน้ำหลบรถหน่อย
ถ้าไม่หลบเดี๋ยวกูตายแน่วันนี้
กูว่ากูสิไม่ให้มึงแหลกกูเลย